ก็ขอสวัสดีกับทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ผมนายคิริคนเดิมนะครับผมกับเกมที่มีชื่อว่า ที วี ดี เกมผีญี่ปุ่น เพราะอะไรเหรอที่ผมอ่านชื่อแบบนี้ เพราะผมอ่านชื่อญี่ปุ่นไม่ออกยังไงล่ะ ก็ขอเล่าที่มาก่อนนะครับว่าทำไมผมเจอเกมนี้ได้ คือเรื่องมันมีอยู่ว่าวันนั้นผมจะจะ cast เกมผีลง YouTube น่ะ ผมก็เลยลองพิมพ์ใน Play Store เล่นๆดูว่าเกมผี แล้วเจอเจอแต่เกมอะไรก็ไม่รู้ ผมก็เลยอ่ะเกมที่ผมอยากได้ก็เป็นเกมแนวญี่ปุ่นหน่อย ก็เลยพิมพ์ว่าอ่ะเกมผีญี่ปุ่น ก็ไปเจอเกมนั้นแค่นี้แหละ ไม่ไม่อะไรมากหรอกเอาเป็นว่าเราไม่ต้องพูดอะไรมาก ไปเล่นกันเลยไป
โอเค มา โอ้ โอ้โห เสียงเดินดันชิบหาย ผม เออ เราอยู่ในบ้านร้างใช่ไหม ทางนี้ไปไม่น่าได้นะ อืม หืม เอ๊ะ อืม เรามาทางนี้ มีอะไรไหมเนี่ย มีอะไรน่าสำรวจไหมเนี่ย ไม่น่ามีอะไรนะ มองบนไว้ ใช่ ไม่น่ามีอะไร อืม ตรงนี้ ไปไม่ได้ เออ ใช่ แต่ไปได้ ไปได้ ทุย ไปไม่ได้จริงๆด้วย โอเค งั้นเราลองกลับหน่อยดีกว่า เสียงอะไร What? What? เสียงอะไร What? ก็ไม่มีอะไรนี่ เมื่อกี้เสียงอะไร อุ๊ย กูตกใจหน้าต่าง โทษ อืม ทางไหนวะเนี่ย เอ่อ เรากลับได้ไหม เรา เรารู้สึกว่าเราอยากกลับมากอะ เอ่อ เอากวกไป เอากวกไป เฮ้ย เหมือนจะล็อกจริงๆด้วย ชี้ อืม ถ้าเป็นไปได้ผมน่าจะ ดีตุ๊กตาเด็กผี อืม เราควรจะเดินไปไหนวะเนี่ย เออ ไม่น่ามีหรอกมั้ง มันไม่น่ามีหรอกมั้ง ใช่ โคมไฟโง่ๆที่ไม่มีอะไรเลย อืม ตัวมีใครอยู่ไหม ไม่มีกันเหรอ เดี๋ยวขอดูดวงตานี่มันคืออะไร อ่านไม่ออก มันคืออะไรอ่ะ อ่ะ ชี้ตรงนี้ แล้วมันยังไง อืม มันคืออะไร เกมนี้ผี มีผีจริงเหรอวะกูถามจริง ฉันไปไหนไม่ได้นะ เฮ้ย อ่า คือเพลงมันหลอนนะ แต่คำถามคือ จะไปไหนต่อได้บ้างวะเนี่ย เฮ้ยจริงๆนะเนี่ย กูเดินเป็นเกม พี ที อะเนี่ย มันเห็นแค่ลมพัดแล้วก็หายไปเลยเนี่ยนะ อุ้ย มายกหน่อยไม่ได้ไม่ได้หรอกมั้ง อุ้ยเหี้ย ฟัก โอเค โอเค กูขอโทษ <laughs> โอเค กูขอโทษ กูขอโทษได้ไหมล่ะ ไอ้เย็ดแม่นี่ มึงมาอย่างนี้กูก็ตกใจเหมือนกันนะ <laughs> กูว่ากูเริ่มเสียสติแล้ว ตุ๊กตา ยังอยู่ ห้องน้ำเรายังไปไม่ได้แฮะ เราควรย้อนกลับใช่ไหม ลองดู ตัวเรานี่เดียวเป็นนายแบบเลย ไม่น่ามีอะไรมั้ง ยอมรับว่าเมื่อกี้ผมตกใจจริง ทางไม่ยอมเปิด ต้องไปทางไหนต่อ ไปทางนั้น คือตรงนี้ อุ๊ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเสียงอะไร ถ้าไม่มีคำใบ้กูไม่รู้จริงๆเลยเนี่ย อ่า อีหนู จับ จะไปไหนจ๊ะ ห้องน้ำไปได้แฮะ Hello ไปไม่ได้ เราขึ้นชั้นบนได้ในการกด trap อย่างอย่างอย่างขอสำรวจข้างล่างก่อน อุ้ยอุ้ย อยู่ดีหน้ามันเลื่อนเอง กลัวจริงจังนะเนี่ย Hello มีใครขี้ ไปห้องอาบน้ำดีกว่า ไม่ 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 มึงไม่ต้องเคาะ Hello Hello กดเลื่อนไม่ได้ ประตู ประตูล็อก โอเคครับ กูไปทางนี้ก็ได้ เปิดหน่อยเถอะ กูขอร้อง เปิด ไม่เปิด เมื่อกี้คุณเห็นหรือเปล่า ไม่ใช่ เราควรไปทางไหนต่อ เออ นี่ไปไปไม่ได้แฮะ มีน้ำไหลจบๆเลย เราควรไปทางไหน สำรวจทุกที่หมดก่อนแล้วกัน Hello ตรงนี้คิดไม่น่ามีอะไรแล้วมั้ง อือฮึ โอเคขึ้น น่าจะขึ้นชั้น น่าจะต้องขึ้นชั้นสองแล้วมั้ง ลองดูกัน ขึ้นชั้นสองกัน โห เสียงขึ้น โอเคผม เสียงจากตรงเนี้ย โอ้โห เดี๋ยว มึงติดยันไปด้วย แป๊บนะ มึงติดยันไว้ แถมข้างใน โอ้ ห้องเก็บของนี่ มึงมีไว้ทำไมวะ ตรงนั้น มีอะไรไหม ห้อง โอ้สวัสดีตุ๊กตา แม่ หน้าตาดูไม่ ดูไม่ดีนะเราอะ ว่าแต่มึงซ่อนใครอย่างนี้ปะเนี่ยฮะ เฮ้ย นี่นี่ อ่าฮะ อย่าบอกว่าตัวการทั้งหมดคือมึงอะตุ๊กตาอะ ฉันไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมว่าเมื่อกี้นายขยับมาหาฉันอะ ฉันว่าฉันไม่ได้คิดไปเองนะ แม่ เพิ่งรู้เนี่ยว่านายขยับได้ชักกี้ อืม เถอะ ต่อยกูได้นะหาลากดิ เออเดี๋ยว โอ้รูปภาพของ กูไปดีกว่า เราไม่ควรอยู่ที่นี่นานเกินไป ตรงนี้ไปได้ไหม ไม่ได้ ไปทางไหนแฮะ ดูหน่อย ไปที่ตุ๊กตาแล้วกดที่ตุ๊กตาเหรอ เอ๊ะ ก็ไม่มีอะไรดีชักกี้ ชักกี้ ได้อัมเราปะเนี่ยฮะ แล้วควรไปไหนต่อชักกี้ หึ ตอบฉันหน่อยสิ ตอบกู ตอบกูมา กูเหงา แล้วกูกลัวด้วย ตอบกูมา ไม่ ชักกี้ไม่ตอบเราเลยอะ ใครเอาเขาน่าจะเป็นคนแบบ ขี้เล่น ไม่ใช่ขี้เล่นดิ อ่า ชอบเงียบ ไม่ค่อยสุงสิงใคร บอกให้กูมาหาตัวนี้ นี่กูมาหานี่ไง แล้วไปยังไงต่อ มึงมองตามกูปะ มึงมองตามกูปะ แช็กกี้ กูกลัวมึงนะ กูกลัวมึงนะแช็กกี้ อย่ามองตาได้ไหม ถ้าเธอไม่แคร์ เดี๋ยวนะ มีเสียงโทรศัพท์ข้างล่าง ใช่ไหม ครับ กำลังไปรับครับ ครับ ครับ กำลังไป อ่า เสียงโทรศัพท์ฝั่งนู้นแฮะ เราไปไปยังไง เรา มึงเดินเร็วได้แค่นี้ใช่ไหม ลา เสียงเสียงโทรศัพท์ตรงเนี้ย ประตูเปิดที่ ไปเปิดเยี่ยมไปเลย เอา สายปิดไปแล้ว ใครโทรมา ที่นี่วะเนี่ยแถมที่นี่ก็ แม่ประตูที่มีประตูอัตโนมัติให้ด้วยแฮะ โอเคเยี่ยมไปเลยเราจะเข้าไปกัน อุ้ยเหี้ยโอ้ แม่ ไม่รู้มาก่อนว่าที่นี่มีพนักงานต้อนรับด้วย เยี่ยมไปเลย วันนี้ <coughs> เสียงหาย เอ้าวันนี้วันที่ยี่สิบแปดเหรอเอ้า เอ้า นี่กูลงวันเหรอเนี่ย เออออกไปไม่ได้ นี่ฉันมาทำอะไรที่นี่ ถ้า ถ้านาฬิกามึงจะดังขนาดเนี้ยนะ ที่บ้านกูยังไม่ดังขนาดนี้เลยเนี่ย Hello <coughs> มีใครแถวนี้ไหม กระจก มีกระจกอะไรกูรู้สึกว่าจะจะคอไม่ดีเลย Hello นี่ฉันสวัสดีตุ๊กตา โอ้นี่งานศิลปะเนี่ย มันดู ไม่รู้เรื่อง อืม แต่ไม่น่ามีหรอกมั้ง เฮ้ยตุ๊กตาน้อย เรา เอ่อฉันไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไรนะแต่เอ่อ เอ่อแต่เธอจะอยู่ตรงนี้ได้อีก จะอยู่ตรงนี้อีกนานไหม ตรงนี้มืดมากไม่น่ามีอะไร งั้นเราควรจะหันหลังกลับใช่ไหม และกูน่าจะโดนอีกไม่ช้านี้ พาง ไม่มี แป๊บหนึ่งนะ จะ อีหนูลูก มึงหายตัวได้เหรอ แล้วไอ้ที่แปลกใจเคยรู้ไหม เราไม่มีเงาในกระจก เอ่อ สวัสดีลูก เอ่อ โอ้ยแสบตาอู้ อู้ อู้ที่แท้กูมาตรงนี้ก่อนเหรอโอ้เจ๋งดิ เหมือนตุ๊กตาอยู่ในกระจกเลยฮะ เอ๊ะ แป๊บนึงเสียงอะไร แป๊บนะ เสียงอะไร เสียงอะไร มันมาจากไหน โอ้ นี่เหรอลูกของบรรพบุรุษ โอเคเลย นี่ไม่น่ามีอะไรมาก แล้วตรงนี้ล่ะ คำใบ้มา ให้ไปที่ตรงนั้น ตรงนั้นตรงไหนฟะ ตรงนั้นนะตรงไหนฟะ ตรงที่มีป้ายใช่ไหม ป้ายก็คือตรงนี้ อ่ะฮะ แล้วเราก็มองขึ้นไปอย่างนี้ อ่า แล้วทำไม ใช่ป้ายใช่ไหม ขอดูอีกที เราไปทางนี้ อุ้ย ไม่ ไม่ กูจะไม่หันหลัง กูจะบอกว่าไม่ แต่กูก็ยังหันไปมองอยู่ดี เออ นี่แหละกู อ่า นี่ผมยังไม่ขึ้นคำเตือนใช่ไหมว่า คลิปนี้มีคำด่า คำหยาบเยอะมาก <laughs> โอเคเลย โอเคน้อง มา มาเลย อ่า ฝัก อุตส่าห์มาเล่นด้วย สึกไม่เล่นกูนี่นะ แย่จัง เราว่าเราควรจะออกจากที่นี่ได้แล้วนะ อืม เขาบอกว่าร้องเพลงจะทำให้ไม่ค่อยไม่ค่อยกลัวผี ถามว่าจริงไหม อาจจะ แต่ผมร้องเพลงเพื่อความชิลเฉยไปแช็กกี้ ตาเนี่ยหายไปไหนอะ แช็กกี้ เช็ค อ้าว แช็กกี้ตากูหาย ใครมาเล่นตรงนี้ฮะ หืม เออ เด็กที่ไหนมาเล่นวะเนี่ยฮะ ไม่น่ามีอะไรมั้ง ประตูนี้เปิดไหม ไม่เปิด อืม มันต้องมีสักอย่างสิ อุ้ยเหี้ย อีเด็กเหี้ย แช็กกี้ ทำไมเราไม่บอกกันว่านายมีเพื่อนด้วยอ่ะ แล้วที่นอนข้างไม่ใช่เพื่อนนายเหรอ อย่าบอกว่าเพื่อนนายอยู่ข้างนอกนะ ทำไมไม่ชวนเข้าบ้านมาล่ะฮะ ไอ้ห่าลากนี่ ไปก็ได้ โอ้ ค่อย เปิดประตูต้อนรับกูเลยนะมึง Hello มีใครอยู่ไหม สวัสดีครับ ห้องใครวะเนี่ย กูกลัว กูกลัว พูดคำเดียวกูกลัว เออ มัน เปิดได้ไหม ไม่เปิด โอเคเลย ไปก็ได้ น่าคิดว่าไม่น่ามีอะไรแล้วมั้ง ขอเดินดูเด็กเปรตซะหน่อย ห้องของเด็กเปรต แช็กกี้ไม่มีตาแล้วอ่ะ แล้วควรไปไหนอ่ะ อ่ะคำใบ้คือมาพอดี ไปที่กระจก กระจกไหนอ่ะ ขอดูใหม่อีกที กระจกที่มีม่านปิดก็มีแค่ตรงนี้ปะวะ ไม่ดิ น่าจะอยู่อีกห้องหนึ่ง โอเค กำลังไป ไหน กระจกไหน โอ้ อันนั้นสินะ ไหนดูสิ มีผีตัวประเภทอะไรมา จ้าเอ๋ Wait what? อุ้ยเหี้ย ขอโทษค่ะครับ เอ๊ะ เสียงอะไร เดี๋ยว ตามไป มาจากทางนั้น เอ่อ ดีครับ เอ่อ เอ่อ มีใครไหมครับ แจ็คกี้ เมื่อกี้ได้เห็นใครเดินผ่านป่ะ แจ็คกี้ เอาลืมไปมีตา มึงจะมองเห็นได้ไงวะ โอเคเลย ไปข้างล่างก็ได้ กูจะลงไปเหรอวะ เอาไปก็ไป ไปไม่ได้ เสียงกรี๊ดมาจากตรงนั้น เราควรจะเดินไปไหม เลยมีไอ้นั่นตกใส่ด้วย งานศิลปะสวยดี เพิ่งมาสังเกตโทษที เราควรไปทางไหนต่อ เรา เราเดินเรื่อยๆแล้วกัน กูไปไหนล่ะ เหมือนว่ากดดวงตาดูได้ดูได้ด้วยนะ เอ้ย อันนี้ผมตันจริง อันนี้ผมตัน ตัน ตัน โอเค ส่วนคุณต้องมาทางนี้ ใช่ไหมแช็กกี้ ไม่ได้ไม่บอกแต่แรกครับแช็กกี้ เราต้องมาทางเนี้ยฮึอ๋อลืมไปไม่โดนตา โอเคเลย โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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  อีสัตว์ กูไปหาแช็กกี้ก็ได้ แช็กกี้ เมื่อกี้กูโดนผี อ้าวแช็กกี้ กูโดนผีหลอกอะแช็กกี้ ช่วยกู กูนี่แหละโดน โอ้ยแสบตา To be continue โอ้ โอเค เกมจบสักที อุตส่าห์จะไปกอดแช็กกี้แต่ไม่ไม่กูกอด เออ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ถ้าชอบความหลอนนี้ อย่าลืมจะกด Like ถ้าชอบฟังกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดี สวัสดีครับผม บ๊ายบาย